เริ่มต้นกันด้วยกิจกรรมการบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระนางเจ้านะคะ พระบรมราชินีนาถค่ะ NBT สงขลานะคะ ได้เปิดให้ทุกภาคส่วนค่ะ ร่วมแสดงความจงรักภักดี บันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลากรมประชาสัมพันธ์หรือ NBT สงขลา เปิดให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์บรมพระบรมราชพระบรมราชินีนะคะ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ ห้องสตูดิโอ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาค่ะ
ซึ่งหน่วยงานที่เข้าร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลวันนี้นะคะ ประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ตรัง สตูล และนราธิวาส และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดสงขลา สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ สี่ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยภาคเก้าสงขลา ชมรมแฟนติกแดนซ์สงขลา สถาบันอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม กรมทหารราบที่ ห้า หอการค้าจังหวัดสงขลา มหาวิทยาลัยและโรงเรียนในจังหวัดสงขลา ทั้งนี้นะคะ เทปบันทึกถวายพระพร ดังกล่าวจะนำไปเผยแพร่ออกอากาศในห้วงวันเฉลิมพระชนมพรรษา ผ่านทางโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด NBT South และช่อง สอง NBT ทู เอช ดี ค่ะ